ตามหัวข้อค่ะทำไมถึงมีฝรั่งแก่ทำไมถึงมีสามีเป็นฝรั่งแก่นะคะ อายุห่างกันตั้ง20กว่าปี รุ่นปู่รุ่นพ่อ แล้วทำไมถึงต้องทนอยู่กับเขา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า ทนอยู่กับเขา นี่ไม่ใช่ตอนแรกๆที่เรารู้จักกันนะคะ คือที่ต้องทนอยู่กับเขานี่หมายถึงปัจจุบันหมายถึงณวันนี้ต้องใช้ความอดทนที่จะอยู่กับเขานะคะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม ขอเท้าความย้อนความหลังไปไกลๆนิดนึงว่าทำไมอยู่กับเขา หลายๆคนบอกว่าเงินแน่ๆ เป็นฝรั่งแถมแก่ ต้องมีเงินถุงเงินถัง จะอะไรนอกจากเงิน ใช่ ก็เงิน ถ้าไม่มีเงิน ก็บันดาลอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องการไม่ได้ ใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่ง เรามีแฟนหนุ่มมาแล้ว อายุเท่ากันมาแล้ว แล้วประสบการณ์มันสอนว่าไม่ดี ไม่ใช่ว่าแฟนหนุ่มไม่ดีนะ แต่ประสบการณ์ของเราเนี่ยไม่ดี เป็นประสบการณ์ที่แย่แล้วก็ฝังใจว่าชาตินี้นะ ถ้ามีผัวอีกก็จะไม่เอาอายุเท่ากันหรือน้อยกว่า ถ้าจะแก่ก็แก่ไปเลย เอาที่เขาเลี้ยงเราได้ เลี้ยงลูกเราได้ ให้อนาคตเราได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา เล่าเท้าความไปก่อนยาวๆเลยนะคะ ก็คือแหม่มเนี่ยนะ เป็นคนใต้ ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เป็นพนักงานขายเครื่องสำอางที่เรียกว่า BA ทีนี้หลายคนก็อาจจะรู้นะคะ พนักงานห้างจากบริษัทเนี่ย เป็น BA หรือ PC ก็แล้วแต่ บริษัทก็จะย้ายเราไปทั่วประเทศ ที่ไหนก็แล้วแต่บริษัทจะส่งเราไปนะ อย่างแหม่มเนี่ยย้ายจากภูเก็ตมาพัทยา จากพัทยาไประยองจันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรีอะไร เสร็จแล้วก็มาถึงแล้วย้ายมาจากภูเก็ตมาพัทยา ใจแตกเลย <laughs> จริง ใจแตก จะเล่าให้ฟัง พัทยาถ้าเท้าไปไกลๆมันก็อาจจะน่าเบื่อ เดี๋ยวจะกระชับให้มันสั้นๆ ย่อๆนะว่าทำงานเป็น BA อยู่ที่ห้างที่ป่าตองนะ ป่าตองเนี่ยก็คือแหล่งฝรั่ง แหล่งนักท่องเที่ยว แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เจอฝรั่งที่ป่าตอง แต่เจอหนุ่มไทยอยู่คนหนึ่งนะ เราไปแอบชอบเขาชอบมากๆเลยแหละ ก็ตื่นเช้านะ ตอนนั้นบ้านพักเราอยู่ติดริมหาดนะ ถ้าใครรู้จักหาดป่าตอง ก็น่าจะรู้จักหาดกะหลิม ตอนนั้นบ้านพักเราอยู่ริมหาดกะหลิม สมัยนั้นหาดกะหลิมไม่มีโรงแรม แทบจะไม่มีนะ ก็จะมีแบบน้อยนะคะ ก็จะมีน้อย ตอนนั้นเราก็อยู่บนเขา บ้านพักเราน่าอยู่มากเลยติดทะเลแล้วตื่นเช้าทุกวันรีบแต่งหน้าแต่งตัวนะคะส้นสูงคิดดูนะยูนิฟอร์มกระโปรงสั้นๆใส่ถุงน่องเก๋ๆส้นสูงสวยๆเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก แล้วก็มายืนรอรถที่สามแยก ตรงนั้นนะแยกป่าตองที่ไปทางในเมืองไปหาดป่าตองแล้วก็ขึ้นกะหลิ่มนะถ้าใครรู้จัก สมัยก่อนตรงนั้นมันจะมีตรงแยกจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นนึง แล้วแหม่มก็จะมายืนรอรถตรงนั้นซึ่งแหม่มต้องไปทำที่ห้างโอเชียนพลาซ่าป่าตองสมัยนั้นไม่มีห้างอื่นมีห้างเดียวเนาะ แล้วห้างนี้ก็มีรถพนักงานมาจากในเมืองภูเก็ต ก็ถ้าเราไปยืนรอตรงนั้นรถพนักงานก็จะจอดรับเรานะคะแล้วเราก็จะประหยัดค่ารถตุ๊กๆไปได้เยอะเลยสมัยนั้นค่ารถตุ๊กๆไปทำงานก็วันละ20 บาท ทีนี้ พักกับเพื่อนสาว2คนแล้วเพื่อนสาวไม่รู้ว่าทำไม แหม่มเนี่ย ตื่นเช้าผิดปกติ แต่งตัวสวยผิดปกติคือแต่งตัวเนี่ยมันแต่งชุดยูนิฟอร์มอยู่แล้วแต่แต่งตัวแต่งหน้าแบบว่าพิเศษอ่ะ มีความพิเศษมีความละเอียดใช้เวลานานสรุปแล้วก็ไม่ได้บอกเพื่อนนะคะว่าแอบชอบหนุ่มอยู่คนนึงแล้วคนนั้นเขาก็ดูเหมือนมีใจด้วยแหละ แล้วทีนี้ไม่อยากนั่งรถพนักงานรถพนักงานเนี่ย เหมือนรถเป็นรถบรรทุกของอะทุกคนแล้วมันมีกรงซ้ายขวานึกออกไหม พอเขาไม่ได้บรรทุกของตอนเช้าๆเนี่ยเขาก็เอามารับส่งพนักงานซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะเขาก็ดีมากเนาะ แล้วก็เอาเป็นม้านั่งที่เป็นไม้อะยาวๆอะมาวางไว้ตรงกลางแล้วก็ข้างๆก็เป็นไม้กระดาน พนักงานก็จะนั่งรถเนี้ยจากในเมืองมาทำงานป่าตองคนที่ไม่พักที่ป่าตองอะนะคะ แล้วเราที่อยู่ป่าตองเนี่ยถ้าไม่อยากจ่ายค่ารถก็มายืนรอรถตรงนั้นแล้วเขาจะรู้ว่าจุดไหนพนักงานยืนรอเขาก็จะจอดรับเรา ทีนี้วันหนึ่งแหม่มไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เขาขับแท็กซี่อยู่ที่ป่าตองเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะไม่ใช่แท็กซี่ทั่วไปเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลรถส่วนบุคคลแล้วเขาก็จอดเป็นจุดๆๆๆเพื่อรับแขกนะคะ เพื่อไปรับแขกไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ ทีนี้เขาก็มาเดินห้างสมัยนั้น แล้วเขาก็มากับกลุ่มของเขานะดูเท่มากเลยสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่บูมยังไม่มีนะคะรู้ไหมอะไรบูมเขาเรียกแพ็คลิงก์ใช่ไหมที่เป็นสีดำๆอ่ะแพ็คลิงก์ที่เขาส่งข้อความปิ๊บๆไปน่ะแล้วกลุ่มนั้นเดินกันมา 4-5 คนนะทุกคนดูเท่มากแล้วก็ติดแพ็คลิงก์ทุกคนเลยโอ้โหเท่อะ แล้วเราสาวห้างเนี่ยถ้าจะมีแฟนเนี่ยก็ต้องมีแบบที่อวดคนอื่นได้ใช่ไหม มีรถเก๋งมีมอเตอร์ไซค์มีแพ็คลิงก์ติดตรงนี้หรือทำงานดีๆหรืออะไรพอห้างเลิกแล้วก็มารอรับเรา <laughs> แล้วเราก็ อวดค่ะ รอตรงนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นนะ ว่าฉันมีรถเก๋งมารับ อีกคนนึงก็ฉันก็รอตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันก็มีรถเก๋งรุ่นนั้นมารับ รุ่นนี้มารับ นี่คือชีวิตสาวห้างในตอนนั้นนะคะ อวดแฟนกันค่ะว่าใครหล่อกว่ารวยกว่าดูดีกว่าเท่กว่า สรุปเล่าไปยาวฉันก็แอบไปชอบผู้ชายคนนั้น แล้วผู้ชายคนนั้นก็เหมือนจะมาแบบว่าจีบๆแล้วตอนนั้นก็อายุสัก 17 เนาะ17 ตอนนั้นน่าจะ 17 แหละ ยังไม่ถึง 18 17 18 อยู่ระหว่างนั้นนะคะ โอ้กำลังสวย <laughs> ยังไม่มีแฟน แล้วทีนี้เขามาจีบก็ไปยืนรอรถทุกวัน แล้วก็รอ ก่อนที่รถพนักงานจะมา แต่เรารู้เวลานะ อย่างห้างเปิด 11 โมงเนี่ย คนนี้เขาก็จะมาประมาณก่อน 10 โมงนะ ก่อนรถพนักงานนิดนึง แหม่มก็จะไปยืนรอตรงนั้นทุกวัน แกล้งเป็นว่า <laughs> ยืนรอรถพนักงาน แต่ฉันมาเร็วไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงเปล่าหรอก มายืนรอผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนั้นเขาขับรถผ่านเป็นเวลาทุกวันเหมือนกันตรงนี้ เขาผ่านปุ๊บเห็นปั๊บจอดเลย ไปมะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง อ้าว รออะไรขึ้นรถสิคะ <laughs> คิดไปแล้วขำ ทำไปได้ ต้องขอโทษเพื่อนสาวด้วยนะคะ ตอนนั้นที่ฉันไม่ได้บอกเธอว่าฉันแอบชอบผู้ชายแล้วทิ้งอ่ะ ให้เธอนั่งรถพนักงานคนเดียวทุกวันนะ เสร็จแล้วก็ เป็นแบบนั้นทุกวันเลย แล้วแบบตื่นเช้าตื่นเต้นออกแต่งตัวมายืนรอทุกวัน แล้วผู้ชายคนนั้นก็มาตรงเวลาทุกวันจอดรับ ที่นี่ห้างเขาเปิด 11 โมงใช่ไหม แต่เราไปตั้งแต่ 9 โมงครึ่งอ่ะ คุณว่าเราจะไปไหน อย่าคิดลึก เรายังไม่มีอะไรกันขนาดนั้น เขามารับแหม่มนะคะ คือเขาแวะรับแหม่มขึ้นรถไปด้วยกัน แล้วก็ขับรถเลยไปดื่มกาแฟ กินขนมปัง นั่งชมวิวริมหาด วันนี้หาดป่าตอง พรุ่งนี้กะรนมะรืนนี้กะตะ อย่างเงี้ย แล้วแบบโรแมนติกมากอะคุณ และแบบโรแมนติกมากอะโรแมนติกมาก เขาน่าจะอายุเยอะกว่าแหม่ม น่าจะสัก ตอนนั้นแหม่ม 17 แหม่มว่าเขาอายุเยอะกว่า 10 ปีขึ้นแน่นอน แต่เขาดูเท่อะเขาดูดีเนาะ 10 ปีขึ้นแล้วแบบ หล่อแล้วก็ปากหวานปากหวาน แล้วก็สำคัญมากๆ ให้เกียรติให้เกียรติให้เราตายใจ ไม่จับไม่แตะไม่อะไรนะ เปิดประตูรถให้นั่งเสร็จแล้วก็ขับรถไป ทีนี้ตรงหน้าห้างเนี่ย มีพี่คนนึงเขาขายขนมปัง กาแฟ แล้วเราก็จะแวะซื้อทุกเช้า แล้วก็ไปดื่มกินชมวิวโน่นนี่นั่น ก็รู้สึก ใกล้ชิดกันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็มีความชอบมากขึ้นหลงรักนั่นแหละ พูดไปเลย ก็หลงรักเขานั่นแหละ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง กำลังยืนขายของอยู่ที่ห้างนะคะ เราขายเครื่องสำอางนะ คุณพี่ยาทาเล็บนั้นแป้งนี่ลิปสติกโน้น แล้วก็มีผู้หญิง2คนเดินเข้ามา แล้วเขาก็บอกว่าคนหนึ่งก็บอกนี่ไงชุดสีชมพู แล้วก็ งง แล้วคนนั้นเขาก็บอก น้องขายเครื่องสำอางใช่ไหม ค่ะขายเครื่องสำอาง ขายยี่ห้อเพียสเหรอ เปล่าค่ะ เพียสอยู่ข้างล่างอันนี้ไม่ใช่ค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะอะไรอย่างนี้อีกคนนึงเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่คนนี้เขาบอกว่ายี่ห้อเพียสอีกคนนึงก็พูดเบาไปไหม <laughs> เฮ้ยเขาก็บอกเฮ้ยไม่ใช่คนนี้เขาบอกว่ายี่ห้อเพียส แล้วทีนี้คนนึงก็บอกว่า แต่เขาว่าใส่ชุดสีชมพูอะ แล้วชุดยูนิฟอร์มของแหม่มสีชมพูนะ ก็เลย มีอะไรกันเหรอพี่เขาบอก เนี่ยพี่จะมาดูหน้าซิว่าอีผู้หญิงคนไหนที่มันไปกับผัวพี่ทุกๆเช้าเนี่ย มีคนบอกพี่มาว่าผัวพี่มาติดสาวห้าง แม่ ตื่นเช้ารีบออกมาจากบ้านทุกวันเลยนะแล้วก็จับได้แล้วว่าคือยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาแต่รู้แล้วว่าเขามาติดสาวห้างขายเครื่องสำอางใส่ชุดสีชมพูเนี่ยแล้วก็มีเธอเนี่ยที่ฉันเห็นแต่เขาบอกว่าขายยี่ห้อเพียสเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้ขายยี่ห้อเพียสแหม่มก็แบบ โอ้ แฟนพี่มาติดสาวห้างเหรอคะ ไอเนี่ยร้ายนักตื่นเช้ามานี่รีบแจ้นออกมาเลยเชียวขับรถออกมาเลยเสียเนี่ย จะให้ไปส่งลูกที่โรงเรียนก็ไม่ยอมไปก็จะรีบบอกว่าติดแขกติดแขกมีแขกจองโน่นนี่นั่นจองแท็กซี่ไปโน่นนี่นั่น โอ้แหม่มก็คิดในใจแล้วว่า ต้องเป็นกูแน่ๆเลยเว้ยเฮ้ย ต้องเป็นกูแน่ๆเลยชุดสีชมพูเนี่ยถึงไม่ใช่ยี่ห้อเพียสก็แบบน่ากลัววะ เสร็จก็พี่แล้ว เขาขายยี่ห้อเพียสเหรอแต่ยี่ห้อเพียสไม่ได้ใส่สีชมพูนะพี่แต่เขาก็ใส่คล้ายๆกันกับแหม่มนี่แหละของเขาจะออกม่วงๆพี่ เขาไม่รู้แหละเนี่ยเขาบอกว่าสีชมพูแต่เดี๋ยวเหอะจะจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีอะไรเงี้ยเหมือนกับเขามาหาจริงๆเลยเนาะแหม่มก็วันนั้นก็รู้สึกช็อกช็อกช็อกซีนีมาช็อกมากเลยแล้วก็ ไปครุ่นคิดอยู่หลายวันเลยนะแล้วทีนี้ก็ไม่ออกมา หลังจากนั้นแหม่มก็ไม่กล้าออกมายืนรอรถเขาอีกเลยนะแล้วเขาก็มาหาที่ห้างแล้วก็มาถามอ้าวทำไมพี่ไม่เห็นน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่บอก ไม่ ไปรถพนักงานดีกว่าค่ะช่วงนี้งานเยอะค่ะแล้วก็ต้องรอเพื่อนอะไรอย่างนี้คือไม่กล้าบอกเขาไงว่ามีผู้หญิงมานู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ตัดสินใจเองเลยนะว่าแล้วก็ไปพูดกับเพื่อนที่อยู่ร่วมห้องน่ะ ว่าเพื่อน เพื่อนชื่อรัติการเนาะพูดได้รัติการน่ารักรัติการ ฉันอยากย้ายอ่ะ เธอจะย้ายด้วยไหมเดี๋ยวเราจะโทรเข้าบริษัทแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะ คืองานของเราเนี่ยมันดีมากเลยนะตัวเองเราย้ายไปอยู่ทางเหนือกันไหม ไปไหนอาจารย์สุดา ชื่อจริงเนาะ ไปไหนอาจารย์สุดา เชียงใหม่กันไหมรัติการ เชียงใหม่เนี่ยเขาว่าสวยมากเลยนะ แต่รัติการไม่รู้ว่าทำไม แหม่มเนี่ยอยากจะย้าย คือทำไมแบบกระทันหันมากเลย ทำไมอยู่ๆก็อยากจะย้ายขึ้นมา ทำไมอยู่ๆก็ไม่แฮปปี้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ เขาก็ไม่รู้ แต่เขาคิดว่าเราอยากย้ายจริงๆ อยากย้าย จังหวัด อยากย้ายภาค อยากไปเห็นโลกกว้างขึ้นอะไรอย่างนี้ เพื่อนน่าจะคิดอย่างนั้นในตอนนั้นเนาะ ทีนี้รัติการก็บอกว่า เออจริงด้วยเนาะ เชียงใหม่สวย ฉันชอบเพื่อน ฉันก็อยากจะไปนะ แล้วเราเป็นเพื่อนที่ซีกันมาก กินด้วยกัน อยู่ด้วยกัน นอนด้วยกัน เหมือนกับว่าขาดกันไม่ได้ เราต้องไปด้วยกันนะ เอารัติการ จริงๆแล้วไม่ได้บอกเพื่อนว่าเราจะหนีที่ตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ แล้วผู้ชายคนนี้มีเมียแล้วแถมมีลูกสอง ถ้าเกิดเรายังมาอยู่ตรงนี้เราก็ยังไปแอบยืนรอเขาทุกวัน แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเมียเขามาจับได้ เราจะโดนสาดน้ำกรด ซึ่งสมัยนั้นเรื่องสาดน้ำกรดกันเนี่ย ได้ยินบ่อยมาก ก็เลยกลัว ไม่สวยอย่างนี้แหละ ก็เลยกลัวไม่สวยเข้าไปอีก เสร็จก็เลยพูดกันกับรัติการว่าเอาเราวันนี้นะ ยังไงเราก็โทรเข้าบริษัทนะ แล้วสมัยนั้นเป็นเงินหยอดเหรียญ5เนาะ ก็พูดกันว่าใครโทรก่อน แหม่มก็แหม่มโทรก่อนก็ได้ รัติการบอกโอเค เธอโทรเสร็จเดี๋ยวฉันไปโทรบริษัทฉัน รัติการเนี่ยเขาขายเสื้อผ้า เขาไม่ได้ขายเครื่องสำอางนะ แหม่มขายเครื่องสำอาง แต่ล็อกนะ เขาเรียกล็อกเราอยู่ติดกันนะ เชลหรือว่าล็อกใช่ไหม เราอยู่ติดกัน อยู่ใกล้ๆกันนะ แผนกเสื้อผ้ากับเครื่องสำอาง เสร็จแล้วแหม่มก็ไปโทรศัพท์หาบริษัทว่าแหม่มขอย้ายภาคเลยได้ไหม แหม่มอยากไปอยู่เชียงใหม่ ถ้ามีตำแหน่งว่าง ถ้ามีที่ว่างให้ลงที่เชียงใหม่ ขอย้ายไปเชียงใหม่ เขาก็ถามเหตุผลว่าทำไม แหม่มก็บอกว่า แหม่มไม่อยากอยู่ป่าตองละ แหม่มอยากไปที่ใหม่ ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ย แหม่มเป็นพนักงานขายที่ดีพอสมควรนะคะ ทำยอดขายได้ดี บริษัทก็จะมีเขาเรียกอะไรจะฟังอยู่บ้าง จะให้ความพิเศษอยู่บ้าง เพราะว่าเราขายของเก่ง แล้วก็ทำยอดให้กับบริษัทได้ดี รัติการก็เหมือนกันนะคะ พอแหม่มไปโทรเสร็จ ทางบริษัทก็บอกว่าได้เลย แต่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะว่าห้างไหนว่าง เดี๋ยวจะดูให้ แล้วก็อาจจะต้องรอเซลล์ลงมาจากกรุงเทพ แล้วก็คุยกับเซลล์อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเซลล์เนี่ยเขาก็จะเดินทางทั่วประเทศไทยใช่ไหมคะ เสร็จแหม่มก็รอแล้วรัติการก็ไปโทรอีกนะรัติการก็โทรเข้าบริษัทแล้วก็รอเหมือนกัน ทีนี้เร็วมากทุกคนภายในไม่กี่วันบริษัทก็โทรกลับมา ก็บอกว่าตำแหน่งที่เชียงใหม่ยังไม่ว่าง หมายถึงว่าที่เชียงใหม่ยังไม่ว่าง แต่เรามีที่พัทยาว่าง คุณจะไปไหม พัทยามันอยู่ไหนวะ มันอยู่จังหวัดอะไรอยู่มุมไหนของประเทศไทย ไม่รู้เลยจริงๆว่าพัทยามันอยู่ไหน ก็เลยบอกบริษัทไปว่า เดี๋ยวแหม่มโทรกลับ ขอคิดแป๊บหนึ่งได้ไหม จริงๆแล้วอยากไปเชียงใหม่ จริงๆเชียงใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน รู้แต่ว่าอยู่ทางเหนือแล้วเคยเห็นโปสเตอร์ สวยๆนะ เป็นรูป สวนดอกไม้ เป็นรูปบ้านไม้ เป็นรูปน้ำตก เป็นรูปอะไร คือสวยมากนะ บ้านกฤษดานคร <laughs> จำได้ ฝังใจมาก ไม่รู้ว่าอยู่เชียงใหม่หรือเปล่า แต่ว่าเคยเห็นรูปบ้านกฤษดานคร ก็เลยคิดว่านั่นแหละ เชียงใหม่สวย จะไปเชียงใหม่ รัติการก็ไปโทรเข้าบริษัท บริษัทของรัติการก็บอกว่ารอ แล้วของแหม่มเขาก็ติดต่อกลับมา เสร็จแล้วก็บอกให้ไปพัทยา แหม่มไม่รู้ว่าพัทยาที่ไหน ก็เลยขอเวลาคิดแป๊บหนึ่ง ทีนี้มาคุยกับรัติการ รัติการก็บอก เขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนพัทยา แหม่มก็ไม่รู้ แต่ในใจเนี่ย แหม่มอยากไปให้เร็วที่สุด แหม่มรู้สึกผิดหวัง รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเศร้า รู้สึก ตัดใจกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้ ถ้าอยู่เนี่ยก็คือกลัวจะเป็นอันตราย กลัวเมียเขาจะมาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย ตัดเลยดีกว่า ก็เลยบอกรัติการว่า ฉันไปพัทยา แต่ฉันไม่รู้หรอกว่าอยู่ที่ไหน แต่ฉันไปนะเพื่อน รัติการก็บอก โอเค ไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะตามไปนะ เสร็จแหม่มก็ตัดสินใจแล้วเราก็คืนห้องรัติการก็ไปอยู่กับพี่สาว แล้วแหม่มก็ไป พัทยา แต่แหม่มยังไม่รู้ว่าพัทยาอยู่ที่ไหน แหม่มก็ไปหาอาก่อนนะว่าอา แหม่มจะย้ายแล้วนะ แหม่มจะไปพัทยายังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน อาก็บอกว่าให้โทรไปหาอาอีกคนนึงที่อยู่กรุงเทพ เขารู้แน่นอน ก็เลยโทรไปหาอาที่กรุงเทพอีกคนนึง เขาบอกเขารู้พัทยามันอยู่จังหวัดชลบุรี ถ้าไปจากกรุงเทพก็นั่งรถบัสไปได้ไม่ไกล เดี๋ยวเขาไปส่ง สรุปแล้วนั่นแหละ แหม่มก็ปิดจ็อบปิดทุกอย่างที่ภูเก็ตที่ป่าตอง เก็บเสื้อผ้าเข้าของไปพัทยา ขัดจังหวะทุกคน คุณสามีเรียกใช้งานค่ะ เดี๋ยวต้องไปหยอดตา แล้วเดี๋ยวยังไงแหม่มจะมาต่อคลิปหน้าตอนที่ไปถึงพัทยาแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆที่ชมมาจนจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจที่มีให้แหม่มนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ